ผู้หญิง
คะ
เชิญทางด้านนี้หน่อยครับ
เออได้ค่ะ
อันนี้หน่อยแต่ต้องเหมือนตุ๊กตาบายเลย
เหรอคะ
น่ารักเหมือนตุ๊กตาบายด้วย
ตุ๊กตาไม้เหรอ
เออเนี่ยที่พอเวลากระชากกระตุกแล้วก็เปลี่ยนตาอย่างเงี้ยเออลองดึงได้ไหม
เหรอ ไม่ใช่ตุ๊กตาไม้ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นคนค่ะ
เป็นคน
ค่ะ
นี่ ชื่ออะไรอ่ะ
เหรอชื่อชอตะวันค่ะ
ชอนตะวัน แหม่รูปร่างเหมือนแมงกะชอนเนาะ
เออคุณพูดมากนะคะ
ก็พูดเยอะสิครับผู้หญิงชอบ ชอบนะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชอตะวันสิคะ
ชอนตะวันนะ
ค่ะ
นี่ ตีชน
เหรอ
นี่ อยากจะชมสักนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ
กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้กินขี้ ถามจังถามแล้วหรือ
อันนี้กูผิดอะไรเนี่ยถ้ากูชมเขาได้ดีเนี่ย
ถามแล้วนี่
แต่ก็ชอบ เอางี้
ชอบได้เลยนะ
เดี๋ยวพี่จะชักชวน น้องคนนี้ไป เองอยู่กับชุดแดงสองคน เดี๋ยวธรรมชาติพาไปเอง
คนหรือด้วงมะพร้าวก็ไม่รู้
ฮะ โอเคไหมเดี๋ยวพาไปเอง นี่ ถามจริงเลย
มาคะ
เคยเห็นงูเห่าไหม
งูเห่าเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่เคยเห็น
ค่ะ
ที่พอมันจะกัดคนมันแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็น
อยากเห็นไหม
อยาก
ไป เดี๋ยวพาไปดู
ไปค่ะ
ดูงูกูก่อน
พี่ชาตะวัน เดี๋ยวสิ
ถ้าภายใน3 ชั่วโมงแล้วกูยังไม่กลับมาแสดงว่ากูเนี่ยถูกงูกัดตาย
โอ้ยทิ้งกันเลย
สีชน
พี่ชาตะวัน ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมีชื่อว่าชาตรีคุณมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ชื่อนันทพรค่ะ
ชื่อนันทพร
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณนันทพร
ค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะถ้าฉันไม่ได้คุณฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องแบบนี้นะมันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายอกสามศอกอย่างผมอยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณนะ